ครับกลับมาช่วงที่ 2 ของฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์นะครับกับผมสกลธี
ครับ
ภัททิยกุลและคุณสันติสุขมโรงศรีครับ
ครับ
ครับก็อย่างที่ 2 ก็ที่เกริ่นไว้เรื่องไมค์แพง
เออ
ไมค์แพงก็ยังเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจนะครับซึ่ง
ฮะ ตั้งกรรมการสอบแล้วนะฮะ
ตั้งกรรมการละเพราะ
อ่า
ว่าคนสนใจเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น เรื่องแรกอะที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลชุดนี้
ฮะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่คนเห็นแบบแล้วมันอยู่ใกล้ตัวก็เลยแบบ
สำคัญคือมันพูดต่อง่ายด้วย
มันพูดกันง่าย
ไมโครโฟนแพงเหรอ
ครับ
แพงกว่าราคาตลาดเท่านี้แล้วมันเอาไปพูดกันต่อได้ง่าย
แล้วมันเห็นง่าย ก็พูดคนเลยสนใจทีนี้ความคืบหน้านะครับในฐานะ คนที่อยู่เหนืออธิบดีโยธาธิการนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็บอกว่าจะยึดกลไกการทำงานที่เป็นนโยบายหลักของกระทรวงมหาดไทยคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนแล้วก็ยังได้พูดถึงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยบอกว่าจะต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้นะครับและเรื่องราคาไมค์เนี่ยพลเอกอนุพงศ์บอกว่าต้องรอผลการต่อรองกันอีกทีแล้วก็จะดูที่เจตนาของผู้จัดซื้อนะครับว่าซื้อในราคาที่สูงเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็คุณพลเอกอนุพงศ์เนี่ยก็ยังได้สำทับอีกบอกว่าไม่ได้แก้ตัวอะไรแต่ว่าพูดตามเนื้อผ้าที่พอทราบมาทีนี้เนี่ยพอเจ้ากระทรวงเนี่ยตั้งมาอย่างนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานต่างๆก็ตามกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
คณะ ที่ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.เนี่ยโดยพลโทอนันตพรกาญจนรัตน์นะครับในฐานะปลัดบัญชีทหารบกด้วยเนี่ยก็บอกว่าต้องไปดูขั้นตอนที่มาที่ไปนะครับว่ากระบวนการจัดซื้อเนี่ยนั้นจัดถูกต้องหรือไม่ราคาแพงเกินจริงหรือไม่นะครับถ้าพบว่าไม่ถูกต้องก็ต้องสอบสวนเพื่อหาผู้รับผิดชอบนะครับคือทราบมาว่าราคาจัดซื้อต่างๆเนี่ยลดลงแล้วฉะนั้นจะไปดูว่าทำไมถึงลดลงมาได้อันนี้สำคัญนะคือก็งงว่าทำไมลดได้แต่แรกเนี่ยทำไมถึงไม่ลด
อืม ครับ
ทำไมถึงมันลดตอนที่จะมีเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นการสอบสวนในข้อเท็จจริงว่ามีเจตนาหรือเปล่าคือถ้าพบว่ามีเจตนาเนี่ยในการทำผิดเนี่ยก็ต้องลงโทษตามระเบียบวินัยราชการต่อไปนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ทางท่านพลโทอนันตพรเนี่ยในฐานะที่ ติดเป็นกรรมการสอบสวนกรณีการจัดซื้อเนี่ยก็บอกว่าการตรวจสอบแบบนี้เนี่ยทางคตร.มีการสอบสวนตลอดนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นข่าวแต่ว่ากรณีไมโครโฟนแพงเนี่ยที่เป็นข่าวเยอะเพราะว่าเป็นกระแสสังคมที่ประชาชนสนใจเป็นเรื่องฮือฮานะครับและท่านยังบอกว่าถ้าตรวจสอบเนี่ยก็คงจะไม่ยากอะไรนะครับแล้วก็บอกว่าคตร.เนี่ยไม่ได้มาดำเนินการตั้งแต่แรกนะครับเข้ามาตอนปลายเหตุแล้วถ้าเข้ามาแต่แรกก็คงระงับยับยั้งได้เพื่อความเหมาะสมนะครับนอกจากคตร.นอกจากพลเอกอนุพงษ์ในมหาดไทยเนี่ยได้พูดแล้วเนี่ยยังปปช.
ครับ
ตอนนี้รับลูกแล้ว
ครับ
ว่ามีคนไปร้องนะครับคุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ย
อ่า ครับ
เขา ไปยื่นกับปปช.นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการยื่นแล้วนะครับแล้วก็มีราคาสูงเกินจริงจริงๆนะครับก็เป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไปตรงนี้ไม่มีเวลาที่กำหนดนะครับแต่ต้องทำให้รวดเร็วเพราะเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจนะครับมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปปช.เนี่ยดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าการขอข้อมูล
ครับ อืม
บางครั้งนี่ต้องใช้เวลานานนะครับแต่ไม่หนักใจเรื่องนี้เพราะว่าทำทุกเรื่องด้วยความโปร่งใสไม่หนักใจครับ
อืม ครับก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับราคาที่เสนอมาก็อ้างว่าเป็นราคาที่ภาคเอกชนเนี่ยเขาเสนอราคามาเท่านี้
ครับ
ภาครัฐก็จะไปต่อรองและยิ่งกว่าต่อรองนั้นน่ะต้องให้เอกชนเนี่ยเปิดเผยไปด้วยว่าราคา
ครับ ครับ ครับ
นำเข้าเท่าไหร่ราคาบวกภาษีอะไรเท่าไหร่มันจะได้เห็นไงว่า
ครับ
ต้นทุนจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่มันสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้า
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการจัดการกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเราก็มีความตื่นตัวกันนะครับ
ครับ
ภาคประชาชนก็มีความสนใจในเรื่องนี้อย่างล่าสุดมีการจัดงานเสวนาทางวิชาการกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ
จัดกันที่ศาลากลางเลยหัวข้อที่เขาจัดกันก็คือเรื่องกำจัดคอร์รัปชันก้าวแรกของการปฏิรูปอันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยฮะ
โอ้โหประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับกำจัดคอร์รัปชันก้าวแรกของการปฏิรูป
ครับ นี่ ตัวคนพูดแต่ละคนนี้น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
งานนี้จัดโดยสถาบันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็สมาคมธรรมศาสตร์อุดรธานีกลุ่มอาทรเสวนาตัวคนที่มาร่วมงานเนี่ยนี่เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับอาจารย์วสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะครับคนนี้นอกจากนี้ก็มีอาจารย์ก้านรงค์จันทิกอดีตกรรมการปปช.ดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิช
อืม ครับ อืม
นี่ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI
ครับ
ดำเนินการเสวนาโดยคุณวสันต์ไพหลีกลี้ผู้อำนวยการสถาบันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันโอ้โหคนไปร่วมรับฟังกันนี่คับคั่งนะครับมีประเด็นสำคัญที่แต่ละท่านพูดนะครับเก็บตกมาฝากกัน อาจารย์ก้านรงค์จันทิกอดีตกรรมการปปช.บอกว่าการทุจริตมีมานาน ใช้คำว่าช่อราษฎร์บังหลวงนี่แต่เดิมเนี่ยไทยเราเนี่ยคำว่าช่อราษฎร์บังหลวงเห็นภาพชัดนะครับช่อราษฎร์ก็คือโกงชาวบ้านน่ะ บังหลวงก็คือเบียดบังผลประโยชน์ของหลวงอันนี้มันชัดเจนเลยแต่เดิมไม่ได้ขยายวงออกมามากมายแบบนี้มีเรื่องเล่าว่า พญาคนหนึ่งช่อราษฎร์บังหลวงถูกชาวบ้านติฉินนินทาไปทั่วไม่มีใครคบหาสมาคมทั้งตัวพญาและครอบครัวทำให้คนยุคสมัยนั้นไม่กล้าทำนี่คือในสมัยก่อนเนี่ยพอมีเรื่องออกมาเนี่ยมาตรการสังคมเนี่ยโอ้โหกดดันหนักเลยครับไม่มีใครคบหาสมาคมตัวคนที่โกงและครอบครัวคนยุคโน้นก็เลยไม่ค่อยกล้าทำแต่ระยะก่อนหน้านี้คนไทยไม่เห็นความสำคัญจนมีการศึกษาพบว่าเงินทุจริตไหลออกไปต่างประเทศมากถึงปีละ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับไม่ใช่บาทนะครับ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐนี่คือเงินที่ไหลออกไปต่างประเทศตัวชี้วัดขององค์กรในเยอรมันระบุว่าเราอยู่อันดับที่102ไม่ดีขึ้นเลยอันนี้ข้อมูลจากอาจารย์ก้านรงค์นะครับเราอยู่อันดับ102แล้วไม่ดีขึ้นเลยไม่ว่าเป็นปี38ปี37ปี56ปี55 56ไล่มาเนี่ยอันดับของเราไม่ดีขึ้นเลยตัวชี้วัดระบบอุปถัมภ์การเล่นพรรคเล่นพวกเลือกที่รักมักที่ชังเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยสักอย่างตอนนี้ผู้คนตื่นตัวมากขึ้นสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นจากข้อมูลการสำรวจนักเรียนนักศึกษาของบางหน่วยงานพบว่าสังคมกำลังตื่นตัวแก้ไขทุจริตก่อนหน้านี้ปปช.สำรวจเยาวชนซ้ำอีกครั้งส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับการแก้ทุจริตคำถามสุดท้ายเป็นคำถามปลายเปิดไปถามเยาวชนนะครับถามว่าจะจัดการอย่างไรกับคนทุจริตอาจารย์ก้านรงค์เปิดเผยข้อมูลน่าสนใจบอกว่าคำตอบมากที่สุดที่พบคือ ประหารชีวิต
อืม
ประหารชีวิตเลยไอ้คนที่ทุจริตเนี่ย
เอางั้นเลย
บางคนระบุถึงว่าประหารชีวิต7ชั่วโคตร
จะทุกคนโอ้โห
นี่ข้อมูลจากอาจารย์ก้านรงค์ไปสำรวจเยาวชนนะครับ
อืม
รัฐบาลปัจจุบันกำลังปฏิรูปการป้องกันการทุจริตให้ได้ในระยะเวลาสั้นๆ ถึงเวลาต้องหล่อหลอมไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยอันนี้อาจารย์ก้านรงค์เปิดเผยข้อมูลนะครับส่วนอาจารย์วสันต์สร้อยพิสุทธิ์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านก็บอกว่า
ครับ
ในนิยายเก่าๆก็มักจะเขียนว่า ในแวดวงตุลาการเนี่ยเขาสั่งสอนกัน กินอะไรก็ให้กินได้หมดแต่ไม่ให้กินคน คำว่ากินคนนี่คือการทุจริตคอร์รัปชันนั่นแหละ
อืม
พูดอย่างนี้ล่าสุดเราก็เห็นการตรวจสอบในวงการตุลาการมีตุลาการถูกไล่ออกในวงการตุลาการก็มีวิธีจัดการวิธีการตรวจสอบกันอันนี้เป็นตัวอย่างในวงการของท่านนะครับท่านก็ออกมาเล่าให้ฟังว่ามีการตรวจสอบการเล่นงานกันอยู่เหมือนกัน แต่อย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นกรณีเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ก็อย่างเช่นเรื่องจำนำข้าว อย่างเรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันก็มีปัญหา น่าจะทำตั้งแต่ปีแรกๆเลยด้วยซ้ำเรื่องการตรวจสอบเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะครับปีที่2เขาก็ทำกันอีกนักการเมืองรอจนถึง3ปีเลยสำนวนไปถึงอัยการแล้วก็บอกว่ายังมาบอกว่าไม่สมบูรณ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้อัยการถูกถล่มเละเป็นโจ๊กนี่ก็คืออาจารย์วสันต์สร้อยพิสุทธิ์ก็แปลกใจคำพูดของอัยการแล้วสุดท้ายถ้าศาลยกฟ้องใครจะรับผิดชอบเพราะที่ผ่านมาอัยการสั่งฟ้องแล้วศาลก็มีความเห็นยกฟ้องไม่ใช่น้อย
อืม
ยังเคยเห็นว่ามีตั้ง 70% ประเด็นนี้คืออะไรก็คือบอกว่าอาจารย์วสันต์กำลังจะบอกว่ามันมีหลายกรณีเหมือนกันที่อัยการบอกว่าอ้าวสำนวนเพียงพอฟ้อง แล้วศาลก็ยังยกฟ้องแต่กรณีจำนำข้าวเนี่ยศาลบอกว่าสำนวนไม่พอยังไม่ฟ้องนะไปสอบเพิ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวชี้วัดได้ไหมว่าไม่มีการโกงเนี่ยมันก็ชี้วัดไม่ได้ที่อาจารย์วสันต์ยังไม่บอกต่อไปก็คือบอกว่าเนี่ยมันมีบางคดีที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง
อืม ครับ ครับ
แล้วปปช.ฟ้องเอง แล้วศาลลงโทษอ้าวแล้วอย่างนี้อัยการทำยังไงอ่ะถูกไหมฮะเพราะอัยการบอกว่ามีมูลไม่พอที่จะฟ้องแต่พอไปฟ้องจริงๆแล้วศาลลงโทษคนผิดได้อะ
มี มันไม่มี ครับ ศาลลงโทษ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอัยการก็ต้องพิจารณาการทำหน้าที่ของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน
ครับ
TDRI ท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านบอกว่าการปฏิรูปต้องแก้ที่คอร์รัปชันก่อนเห็นด้วยกับหัวข้อนี้เลย ปัญหาคอร์รัปชันบั่นทอนศักยภาพขวางการพัฒนา ประเทศอื่นๆสิงคโปร์จอร์เจียฮ่องกงก็เคยมีปัญหาแล้วเขาใช้เวลาตั้ง 10 ถึง 15 ปีแก้ไขกันได้ประเทศไทยเราอย่าสิ้นหวัง คือบ้านอื่นเมืองอื่นเขาก็มีปัญหาแบบนี้แหละแต่เขาต้องใช้เวลา 10 ถึง 15 ปีแก้ไขกันได้เราอย่าสิ้นหวังการจัดการคอร์รัปชันต้องเป็นไปได้ในอดีตเราเคยมีการคอร์รัปชันเรื่องทำบัตรประชาชนทำใบขับขี่ทำพาสปอร์ตตอนนี้ระบบมันไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงระบบมีการอะไรไป
ครับ
อาจารย์สมเกียรติให้ข้อเสนอ2แนวทางแก้คอร์รัปชันวิธีแรกรณรงค์ให้คนมีจิตสำนึกที่ผ่านมาประชาชนเข้าใจมากขึ้นเรื่องของปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนจากหลายกรณีอันนี้กฎหมายลงโทษนักการเมืองเรื่องทุจริตยา ผู้ถูกลงโทษก็ยอมรับและออกมาช่วยรณรงค์
อืม
นี่อันนี้เป็นต้นนะครับก็คือรณรงค์เอากับประชาชนนี่แหละมีจิตสำนึกมากขึ้นช่วยกันตรวจสอบแม้กระทั่งคนที่ถูกลงโทษเขาก็ออกมาช่วยรณรงค์ก็น่าจะช่วยได้อันที่สองอาจารย์สมเกียรติบอกว่า เพิ่มและแก้กฎหมาย5ฉบับ ซึ่งบางฉบับผ่านวาระแรกไปแล้วคือกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเดิมให้ระเบียบสำนักนายกปี
ครับ
35 กฎหมายอำนวยความสะดวกในการบริหารในการบริการภาครัฐกฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการกฎหมายแข่งขันทางการค้า กฎหมายควบคุมการโฆษณาภาครัฐอย่างนี้เป็นต้น แก้กฎหมายเหล่านี้จะช่วยได้ตอนนี้ก็เริ่มมีการแก้แล้วก็คือกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐอันนี้น่าสนใจนะครับคือ1รณรงค์ 2แก้กฎหมายที่จำเป็นนี่คือมุมมองของอาจารย์สมเกียรติฮะ
ครับ ครับก็ทีนี้ไปดูความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ตั้ง 10 คนคณะ
ครับ
ทำงานร่วมที่จะศึกษาเรื่องจำนำข้าวนะครับของปปชเนี่ยทางคุณสรรเสริญพลเจียกนะครับเลขาธิการปปชเนี่ยก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตั้งคณะทำงานร่วมกับอัยการสูงสุดในการฟ้องร้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินั้นบอกตอนนี้เนี่ยของปปช10
จำนำข้าว
คนเนี่ยก็ได้ประชุมกันบ้างแล้วนะครับในสำนวนที่ทางอัยการสูงสุดเห็นว่าไม่สมบูรณ์เพื่อที่จะดูพยานหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วนนะครับซึ่งทางคุณสรรเสริญบอกว่ามั่นใจนะครับในสำนวนและข้อเท็จจริงที่จะเสนอหลักฐานต่อคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.กับอัยการสูงสุดนะครับเพื่อให้อัยการสูงสุดสั่งฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทางปปช.เนี่ยคาดว่าจะกำหนดวันที่ 23 กันยายนนี้เป็นการประชุมคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.กับอัยการสูงสุดเป็นนัดแรกก็ลองติดตามกันดูนะครับ
ครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องสปช.
ครับ
หรือสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยก็เขาก็มีโพลจากนิด้าเนี่ยไป สุ่มถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นยังไงบ้างอยากจะเห็นสปชเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับก็ไปถามประชาชนหลายตัวอย่างพันกว่าตัวอย่างนะครับทั่วประเทศเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนร้อยละ60กว่าๆเนี่ยบอกว่าอายุเฉลี่ยของสปชเนี่ยควรจะอยู่ที่
อืม ครับ
35-50 ปีนะครับ
อืม
ลองลงมาเนี่ย 30% บอกว่าน่าจะอยู่ที่ 51-60 ปีนะครับผมแล้วพอถามลึกไปอีกว่าควรเห็นสปชเนี่ย มีวุฒิการศึกษา
อืม
สูงสุดเท่าไหร่ จำนวนมากที่สุดเนี่ย 59% กว่าๆเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นปริญญาตรี
ครับ
นะครับลองลงมา 16.20% เนี่ยน่าจะเป็นปริญญาโทนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เนี่ยทุกระดับขอให้มีความรู้
อืม
8.90% นะครับ
ครับ
แล้วก็ถามอีกว่าควรจะเป็นสาขาอาชีพอะไร
อืม
36.09% บอกว่าได้ทุกอาชีพเลยนะครับเพื่อให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมไม่เน้นเจาะจงเฉพาะกลุ่มอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับที่ถัดมาก็เป็นเกษตรประมงแรงงาน14ร้อยละ14ข้าราชการร้อยละ13นะครับ
อืม ครับ
สุดท้ายเขาถามประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญนะเขาบอกว่า ถามประชาชนว่าเห็นยังไงว่าสปชเนี่ย ควรจะประกอบไปด้วยคู่ขัดแย้งทางการเมืองทุกฝ่ายในอดีตหรือไม่ร้อยละ50บอกว่าไม่ควรนะครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยบอกว่าต่างฝ่ายต่างยึดติดในเรื่องของความคิดเห็นหรือทัศนคติที่ขัดแย้งในอดีตนะครับจะนำมาซึ่งความขัดแย้งและปัญหาก็จะไม่จบสิ้นควรจะเป็นบุคคลที่เป็นกลางนะครับ
อืม
ส่วนร้อยละ38บอกว่าควรเพราะว่าจะได้มีความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับมีการถ่วงดุลความเห็นกันนะครับนี่ก็เป็น
อ๋อ
แนวความคิดจากพี่น้องประชาชนจากนิด้าโพล
ครับ อันนี้ความเห็นประชาชนใช่ไหมฮะเรื่องสปชเติมนิดนึงครับ
ใช่ฮะ ทีนี้เกรด ของมติชนเขาว่าไงฮะ
จำนวนของคนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการสรรหาสปชนะครับหรือว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นก็คือ
ครับ
7,370 คน
ครับ
7,370 คนเนี่ยแยกเป็นผู้ที่ได้รับการสรรหาในระดับจังหวัดเสนอเข้ามาเนี่ย 2,785 คน
ครับ
ส่วนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ถูกเสนอชื่อโดยองค์กรนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรอะไรพวกนั้นเนี่ย 4,585 คนนะครับทีนี้เนี่ยในบรรดา
ครับ
7,370 คนเนี่ยสุดท้ายก็จะเลือกให้เหลือไม่เกิน 250 คน
ครับผม
แต่ไปดูว่า 7,370 คน คนที่เป็นตัวเลือกของเราทั้งหมดตอนนี้
อืม
มีลักษณะคุณลักษณะยังไงบ้าง แยกเป็นชายเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งสิ้น 6,479 คนนะครับเป็นผู้หญิง
ครับ
891 คนพี่จ้ำผู้หญิงน้อยกว่าเยอะเลยอ่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น กรรมการสรรหาเนี่ยไปเลือกนี่เลือกจากผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงมีตัวเลือกให้น้อยกว่าพูดง่ายๆก็ต้องไปดูนะครับแต่ถ้าแยกตามวุฒิการศึกษาเมื่อกี้ความคาดหวังของประชาชนคืออยากได้สปชเนี่ยระดับปริญญาตรีเยอะสุดใช่ไหม
ครับ ครับ
เอาปริญญาตรีนี่แหละก็พอแล้วแต่มาดูคนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
7,370 คนเนี่ยปรากฏว่าที่เยอะสุดก็คือจบปริญญาโทนะพี่จำ
3,000 กว่า
3,286 คนจบปริญญาโท
อืม
เยอะอันดับ2ก็คือปริญญาตรี
ครับ
2,114 คนครับ ปริญญาเอก 1,152 คน
ครับ
ต่ำกว่าปริญญาตรี 809 คนแล้วก็ไม่แจ้งการศึกษาก็
อืม
9 คน ปริญญาโทเยอะสุดเลยครับ
ครับ
แต่ประชาชนบอกว่าปริญญาตรีก็ได้ ปริญญาตรีก็พอเนี่ย
อืม
คนที่เห็นอย่างเงี้ยเยอะสุดนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นในแต่ละด้านที่ดูกันตอนนี้ก็อยู่ระหว่างคณะกรรมการสรรหาแต่ละด้านประชุมกัน
ครับผม
เลือกกันในแต่ละด้านนะครับก็จะเลือกเหลือด้านละ50คน ส่วนจังหวัดก็เหลือจังหวัดละ5หลังจากนั้นก็จะเสนอให้คสช.เลือกขั้นตอนสุดท้ายเหลือไม่เกิน250คนรวมทั้งหมดก็จะได้เป็นสปช.ออกมา
ครับทีนี้พอคณะมนตรีเนี่ยได้มีการแต่งตั้งเรียบร้อยก็จะมีตอนนี้ก็จะมีกระแสข่าวถึงเรื่องตำแหน่งต่างๆทางการเมืองที่จะตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเลขารัฐมนตรีโฆษกรัฐบาล
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องโฆษกเนี่ยมีบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกระแสข่าวตอนนี้ สื่อเขาคาดกันเยอะว่าจะเป็นโฆษกรัฐบาลคือเสไก่อู
ฮะ
จำได้ไหมพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดที่เป็นโฆษกกองทัพบกนะครับก็สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่หลายคนพูดเลยว่าจะได้มาเป็นโฆษกประจำสำนักนายกนะครับในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จำได้ฮะ
เสไก่อูบอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีผู้ใหญ่ที่คุยเรื่องนี้แล้วก็ยังไม่มีการมอบหมายอะไรนะครับก็มีคงเป็นโฆษกน่าจะเป็นพลเรือนเสไก่อูเขาให้ความเห็นว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าภาพน่าจะดีกว่าเพราะว่าเสไก่อูบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชำนาญการกองทัพบกจะอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่แล้วแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะมีคำสั่งนะครับแต่ไม่อยากเป็นโฆษกเองเพราะไม่อยากให้ติดภาพมีความขัดแย้งกับฝ่ายที่ไม่ชื่นชอบนะครับและเสไก่อูยังตอบคำถามนักข่าวอีกนักข่าวถามว่านายกเป็นทหารแล้วเนี่ยคนเป็นโฆษกควรจะเป็นทหารด้วยหรือไม่นะครับเพราะจะสื่อสารถึงประชาชนได้ง่ายกว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีบางกลุ่มเคลื่อนไหวนะครับเสไกอูก็ตอบว่าการพูดของนายกที่ผ่านมาจะเห็นชัดเจนว่าไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งหรือเป็นศัตรูกับใครนะครับพยายามแสดงเห็นว่าเข้ามาเพราะความจำเป็นและเร่งทำงานที่ยังไม่เรียบร้อยและพยายามไม่ต่อว่าหรือว่าไปตอบโต้ทางการเมืองกับใคร
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นแนวคิดเพราะมีคนพูดกันเยอะว่าเสไกอูเนี่ยเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นโฆษกรัฐบาล
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องยางพารามีเรื่องข้าว
ก็พักกันสักครู่ไหม ช่วงหน้ากลับมาก็ยังมี ยางพาราภาษีที่ดินมรดกนะครับที่จะเป็นกฎหมายสำคัญที่รัฐบาลจะผลักดันนะครับพักสักครู่ครับ